สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคมของผู้ที่เกิดราศีธนูกันนะครับ สำหรับดวงการงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับกำลังปรับเปลี่ยนงานนะครับ แนวโน้ม กำลังจะดีขึ้นนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเกิดเรื่องกระทันหันนะครับ คือแต่กระทันหันนี่ผมต้องบอกว่ามันจะเป็นกระทันหันในเรื่องที่ดีนะครับ ควรมีแผนสำรองไว้นะครับ ที่จะรับมือก็คือควรมีแผนสำรองไว้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในงานคุณนั่นแหละนะครับ งานคุณมันจะเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ที่ผมบอกว่าให้วางแผนสำรองไว้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่คุณโดนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือว่าปรับเปลี่ยนงานที่จะให้คุณทำนะครับ ถ้าเรามีเตรียมตัวมีวางแผนพร้อมกับงานพร้อมกับที่จะทำงานใหม่อยู่เสมอนะครับ พร้อมจะทำงานที่หัวหน้ามอบหมายงานใหม่ๆให้คุณอยู่เสมอนะครับ ก็ จะทำให้คุณไม่พลาดโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ การทำงานนะครับ อยากให้คุณลุยๆนะครับ เป็นคนลุยๆนะครับ อย่าไปกลัวงานนะครับ ก็ลุยให้เต็มที่นะครับ ทำงานได้ดีทำงานให้ดีเหมือนกับที่คุณตั้งใจไว้นะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางดี ตำแหน่งการงานอะไรจะดีขึ้นนะครับผม ส่วนดวงการเงินนะครับ การเงินของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็สอดคล้องมากับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานนั่นแหละนะครับ มีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ เงินจะเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฐานะแน่นอนต้องมั่นคงแน่นอนนะครับ เติบโตมาพร้อมกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ มีโอกาสรวยนะครับ แต่ผมบอกเลยการได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เนี่ย คุณต้องเหนื่อยนะครับ คุณต้องขยันมากกว่าเดิม 10 เท่า 20 เท่านะครับการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ การที่ได้ขยับตำแหน่งเนี่ยนะครับ คุณก็มีโอกาสใช้เงินเก่งขึ้นนะครับ ก็ฝากระวังในเรื่องของการใช้เงินนะครับ การวางแผนเงินให้ดีๆนะครับ แล้ว เงินคุณก็จะมีเสถียรภาพนะครับ ได้เงินมาก็นำไปลงทุนให้ถูกที่ถูกทางนะครับ ถ้าไม่มีความรู้ก็อาจจะเสริมความรู้ในเรื่องของการลงทุนเข้าไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องของดวงความรักนะครับ คนโสดนะครับ มักจะได้พบรักนะครับแต่อาจมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าจะส่งผลต่ออนาคตนะครับ มักจะได้รักคนดีซื่อสัตย์นะครับ มีการให้คำมั่นสัญญาจดทะเบียนอะไรกันอย่างดีเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ดวงความรักนะครับ เราจะเจอรักที่ดีเนี่ยนะครับ ก็ฝากให้เราแบบ อย่าใจร้อนนะครับ ก็ฝากพิจารณาคู่รักที่กำลังคุยอยู่หรือว่าที่เพิ่งเจอเนี่ยนะครับ ดีๆก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะเขาเป็นคนที่ตอบโจทย์กับเรา เขาเข้ากับเราได้ดีในทุกๆด้านทุกๆมิติหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจตกลงปรงใจลงไปเนาะนะครับ ส่วนสุขภาพนะครับ แข็งแรงพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ควรใส่ใจสุขภาพเสมอนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หรือว่าหลายๆครั้งเรามักจะได้ยินว่า เราลงทุนกับอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับเราลงทุนได้นะครับเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านนะครับแต่เรามักจะลืมลงทุนในเรื่องของสุขภาพนะครับก็ฝากเพิ่มในเรื่องของการลงทุนด้านสุขภาพนะครับได้เงินมาก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเราทำงานหนักเราก็ต้องไปเติมในเรื่องของสุขภาพให้เราก็คือการออกกำลังกายบ้างนะครับอย่าโหมงานหนักนะครับแน่นอนคุณเลี่ยงไม่ได้แน่นะครับเพราะดวงคุณต้องโหมงานหนักนะครับก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของสุขภาพนะครับเวลาว่างก็ไปรีแลกซ์บ้างนะครับอย่าเครียด นะครับ แน่นอนนะครับดวงของราศีธนูในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับจัดว่าเป็นดวงที่ดีเลยนะครับถ้าคะแนนเต็ม10ผมให้ไว้ที่9เลยนะครับก็ถือว่าดวงดีพอสมควรนะครับในมุมมองของผมนะครับก็อย่าได้ประมาทนะครับแม้ผมจะทำนายว่าดวงคุณดีแล้วนะครับอย่าลืมนะครับหมั่นตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับหมั่นทำความดีนะครับอย่า หลีกเลี่ยงนะครับการทำละเว้นการทำความชั่วนะครับก็คือทำในสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจนะครับอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแม้อาจจะเร็วหรือบางคนอาจจะช้าก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนที่สะสมมาก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านสวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ